สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร การงานอาจจะมีเรื่องเครียด มีปัญหาให้ต้องจัดการแก้ไข ก่อนอื่น เราจะต้องจัดการเรื่องของอารมณ์ของตัวเองก่อน เพราะว่าความคิดความเครียดจะทำให้ทุกอย่างพังไปหมด ให้เรารีบดึงสติกลับมา แล้วจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยเหตุและผล และให้ประคับประคองสถานการณ์เรื่องงานช่วงนี้ไปก่อน เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ การเงินค่อนข้างมีปัญหาค่ะ มีเรื่องปวดหัวต้องจัดการ คุณต้องบริหารการเงินให้ดีนะคะ บางครั้งเราก็ต้องทำใจ อะไรก็ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ อาจจะมีเรื่องให้ต้องเสียเงิน หรือเงินที่เคยคาดหวังว่าจะได้ อาจมีการเลื่อนออกไป แต่สถานการณ์นี้ก็เป็นไปในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น ส่วนใครที่มีลูกหนี้ แล้วเขาบอกว่าจะคืน บอกได้เลยค่ะ ยังไม่ได้คืนในช่วงนี้นะคะ เขาอาจจะยังยื้อต่อไปยังไม่จ่าย ส่วนใครที่มีเจ้าหนี้ ช่วงนี้ก็ระวังนะคะ จะโดนเร่งรัดให้เราจ่าย ก็ต้องระวังด้วยค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ระวังจะเกิดความขัดแย้งจากปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆ อาจจะยังมีสิ่งที่ค้างคาใจกันอยู่ และยังไม่ได้รับการคลี่คลาย หรือเป็นในเรื่องที่ยังไม่เคลียร์กัน อารมณ์ความรู้สึกมันยังคงค้างคากันอยู่ ยังมึนตึงใส่กัน มองหน้ากันแบบไม่ค่อยสนิทใจ วิธีแก้ก็คือ ให้ลองเปิดใจคุยกัน ใช้ความจริงใจเข้าหากัน ให้อภัยกันกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว พยายามอย่าขุดเรื่องเดิมๆมาทิ่มแทงกันนะคะ ส่วนความรักสำหรับคนโสด ช่วงนี้ควรที่จะอยู่คนเดียวไปก่อนค่ะ คิดจะไปจีบใครไปชอบใครในตอนนี้ มีโอกาสผิดหวังสูง เพราะเหมือนเราตบมืออยู่ข้างเดียว อีกฝ่ายไม่เล่นด้วย เหมือนเขายังไม่คลิกกับเรา เพราะฉะนั้นเราก็นิ่งๆก่อนนะคะ ในเรื่องของความรัก สุขภาพ ระวังเรื่องภูมิแพ้ เรื่องของระบบหายใจต่างๆ รวมถึงเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอด้วยนะคะ เพราะอาจจะมีอาการเบอร์เบอร์มึนๆได้ ส่วนใครที่สูบบุหรี่ ช่วงนี้ก็อยากให้เพลาๆลงบ้างค่ะ เพราะว่ามันอาจจะมีผลกระทบในเรื่องของสุขภาพนะคะ เรื่องของโชคลาภ ดวงโชคลาภไม่ค่อยมีเลยนะคะ แนะนำว่าถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงช่วงนี้ พักไปก่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันมีโอกาสเสียมากกว่าได้นะคะ